โหมดที่คุณกำลังรับชมคือโหมด Crazy Skill นั่นเองนะครับผมอะไรอะก็มาดิเอาเหรอเอาใช่ไหมคือแกเอากับฉันใช่ไหมแกเอากับฉันบึ๊บวูโอ้โห ulti เวนแม่งสายอย่างยาวอ่ะเอานี่คือที่นะเอา <laughs> มาอะไรมันแตกไปแล้ว บึ๊บโอ้ยบอลกินกี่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 
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
วูโคตรใหญ่
เดี๋ยวนึงสิคะ
เอาละครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมในเกม ROV นะครับกับโหมดที่คุณกำลังรับชมคือโหมด Crazy Skill นั่นเองนะครับผมเป็นโหมดที่โคตรพ่อโคตรแม่ skill double แรงเลยทีเดียวนะครับทุกคนนะอะไรเนี่ยผมสุ่มได้มีหน้ามันจะคอ10ทิศหรือเปล่าวะเนี่ยไม่เอา อุ้ย ทำไมผมสุ่มได้แต่ตัวแทงวะไม่เอาเฮ้ยเวนนี่ดีกว่าเอาเวนไปเล่นครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงครับผมมาดีก็อยากจะรู้จริงๆว่าเวนมันจะโหดขนาดไหนนะครับในโหมด Crazy Skill นี้นะครับคือโหมดเนี้ยต้องอธิบายก่อนว่ามันเป็นโหมดที่ปรับ skill มานะครับให้แรงขึ้นนะครับให้มี skill ที่หลากหลายอย่างเวน ulti 10ทิศอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเล่นนะครับอันนี้ก็ครั้งแรกนะครับเดี๋ยวลองไปเล่นดูว่ามันเป็นยังไงนะทุกคนไปดูกันเลยดีกว่าครับผม ลุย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 ข้าบ้านเอ้ยโอ้โหมาถึงอัพเวลได้3เวลเลยนะโคตรเจ๋งโคตรดีนะครับผมออกอะไรก่อนดีวะเนี่ยผมออกนี่แล้วกันวอลบูทก่อนเลยนะครับแล้วก็ของเวทนะครับผมจะออกมาเป็นไอ้นี่ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เขาเรียกว่าของตีไวอะไรอย่างงี้นะเอามาตีแบบให้หน้ากระพือเลยทีเดียว ไหนดูดิว่า skill มันจะเป็นยังไงวะเจอกับไฮยาตู่ซะด้วยมาเลย ผมยิงยับผมบอกให้คำนี้เอาคิวตู่นี่คิวตู่เฮ้ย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 เดี๋ยว ไม่มีบุหลาดด้วยอ่ะเดี๋ยวอะไรอ่ะก็มาดิเอาเหรอเอาใช่ไหมคือแกเอากับฉันใช่ไหมแกเอากับฉันบึ๊บวูสายอย่างยาว ยาวจริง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 สายโคตรยาวครับทุกคน นี่ได้ไปดิเรียบร้อย double kill ครับผมโอ้โห ulti เวนแม่งสายอย่างยาวอ่ะเมื่อกี้ยาว8 เมตรครับทุกคน
ก้าวแรกไม่เป็นไร เฮ้ย ก้าวต่อไปไฟเริ่มไหม้สบง
สายเส้นเยอะด้วยเอาใหม่เอาใหม่ดู บึ๊บ อุ้ยอุ้ยทำไมมันแรงจังอ่ะเฮ้ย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 มัน ulti เคลื่อนที่ได้ด้วยจ้าเฮ้ยโอ้โหไอ้นี่โกงอยู่นะไอ้กิลเดอร์อ่ะมัน ulti เคลื่อนที่ได้ด้วยครับทุกคนแล้วก็เวลามันพุ่งอ่ะมันชนกระแทกเราด้วยอ่ะโอ้ไม่ธรรมดาครับไอ้หมอนี่เอาบงอาบัฟดีปะเนี่ยเขาคงไม่ใช้หรอกครับทุกคนมูลาดใช้ไหมไม่ใช้เห็นปะ ผมบอกแล้วเขาไม่ใช้ฮะไปผมเอาเองอันนี้นี่เอาเอง สวยครับแล้วก็ ulti มุมหูยมันกระเด็นด้วยนี่หว่าโคตรดีบายมาผมมาแล้วเอาดิก็มาดิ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 ตีตี บึ๊บ ผมว่าแกมึงดึง5เส้นแน่เลยดูทรงแล้วเนี่ย เอาดิเอาปะล่ะเอาปะล่ะเราว่ามันดึงเข้าป้อมเลยเว้ยอุ้ยลูกบอลยังใหญ่อะ ไอ้ชื่อนาตายาไอ้นี่ขี้โกงทุกคนไอ้นาตายาโคตรขี้โกงเลย โอ้ โกงจัดวงอย่างใหญ่ วงใหญ่ขนาดนี้แล้วใครจะสู้มันผมถาม เฮ้ยโอ้โหเฮียแล้วใครมันจะเอามันลงมาได้ดูดิอะไรวะเนี่ย อามเรียบร้อยครับแวนก็โหดนะแวนเอกอะไม่ธรรมดานะ แวนเอกก็เอาเหมือนกันนะครับอันเนี้ยสวยสุดยอดสวยสดงดงามว่าไงผมมาเฮ้ยไฮเตะเป็นไงวะ มาแล้วเพื่อนสวยได้ไปฮะเฮ้ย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 ไอ้เชี่ยแล้ววิ่งอย่างเร็วอ่ะทุกคนวิ่งเร็วมากแม่ตายจ้ามูลาดบาบเรียบร้อยแตกหนึ่งแตกสองเวลา stack ครบ10ทีไรแล้ววิ่งอย่างไวจริงๆอ่ะผมว่าในโหมด Crazy Skill อ่ะแวนอ่ะมันน่าจะเก็บ stack สัก99อะไรอย่างงี้ป่ะเออ น่าจะ99นะอะไรอย่างงี้ โอ้100ก็ได้อ้าวตายนะอย่างเงี้ยบึ๊บ เอาแล้ววะเอาแล้ววะมาวะโคตรเดือดโคตรดุดันตีไงตายไปดิครับอันนี้ โดนนะผมบอกเลยนะผมมาแล้วนะเกมเนี้ย เอาหัว28-2โคตรเดือดอย่างกับเจอบอทไอ้บ้าเจอบอทปะเนี่ย เจอบอทปะวะทำไมมันเหมือนเจอบอทเลยวะตีกันล่ะยิงไปฮะ เอาเด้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 ซอยยับยับซอยยับยับสตาร์บอฟนูต้องขายออกครับสตาร์บอฟนูต้องมาเวนไม่ตีอย่างไวเลยอะตีสับจัดเลยทุกคน โหตีไวจริงตีไวจริงตีไวจริงเฮ้ย โอ้โหตีอย่างไว โอ้ my god flicker ปะอุ้ยชิบหายละมัน ulti ก่อนวะ อุ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมูลาด ขอปลาฟ้านะเพื่อนมูลานบอกเอาไปเลยเพื่อนเขาให้แล้วฮะถือว่าผมขออนุญาตแล้วนะอันนี้ legendary ไปแล้วใครมันจะเอานาราย่าลงวะผมบอกเอกว่านาราย่ามันโหดจัดเลยนะเว้ยนาราย่าอะไรอะไรก็มาดิก็มาดิเอาปะละเอาปะละอุ้ย
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
นี่ <laughs> ยิงไป 3,000 ครับผมโคตรเดือดบอกเลยเอาดิเอาดินี่นี่มา เออมาดิ เออ ตีไปเรียบร้อย GG เลยอันนี้ <laughs> โคตรมัน กิลเดอร์ เฮ้ยนี่กิลเดอร์ดีกว่าผมอยากลองเล่นกิลเดอร์ดู <laughs> ผมว่ากิลเดอร์น่าจะโกงเลยทุกคนไปผมเอากิลเดอร์แล้วกันเดี๋ยวเอา skin โจรสลัดไปครับอันนี้อยู่ไหนจ๊ะ โผล่มาเดี๋ยวนี้ โผล่มาแล้วครับ นี่ดูผมผลักด้วย <laughs> นี่มีผลัก <laughs> อะไรอะไรอุ้ยไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวต้องฟาร์มก่อนต้องฟาร์มมันได้เปรียบมันได้เปรียบต้องฟาร์มก่อนต้องฟาร์มก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น skill หนึ่งเราผลักได้ด้วยอะเวล4แล้วผมเวล4แล้ว อะไรอะไรอุ้ยทำไมขึ้นมาเยอะจังอะเดี๋ยวดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าโดนนะอย่างเงี้ยเอ้านี่ขึ้นที่นะเอ้า อะไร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 อุ้ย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 
Hello, darkness, my old friend.
โอ้ไอดาวจันทร์แม่งยังแรงทุกคนดาวจันทร์มัน3อันเลยเหรอ เดี๋ยวมันปล่อย skill 1ที3อันเลยนะเมื่อกี้ไอหมอนี่ขี้โกงนะแต่เราโกงกว่าผมว่า ulti เราเคลื่อนที่ไงตายซะ ดีตายซะเราอะฮะไปมาแล้วมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วผลักเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้จ้า ไอตอนนี้จ้า อ้าว มาดิเรียน่ามาดิเรียน่ามาดิเอาไหมเอาไหมผมได้ไอ้นี่นะได้ item แล้ว เฮ้ย
เอายังไงสลันสลันเอายังไงสลันเล่นทำไมสลันเล่นทำไมตรงนั้นเลยเฮ้ย
ulti ไม่โดนเออเอาดิเอาดิเอาดิใส่นี่ต่อยต่อยหน้าไปต่อย มาดิเอาเปล่าเอาล่ะ นี่นี่เออเคลื่อนที่นะเอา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  เอา เรียบร้อยเรียบร้อยแตกเดิงแตกเดิง เฮ้ยทาร่ามาเว้ยมาทำไมทาร่ามาทำไม นี่มาทำไมแรงนะแรงนะอย่านะอย่านะ นี่นี่800นะ800นะโดดไปดิโดดไปดิเฮ้ยไอ้ที่มันโดดจริงว่ะ โอ้โหล็อกชิว8 เมตรอะไรเนี่ย ล็อกชิวยาว8 เมตรยาวจังอะเมื่อกี้หลอดอะ อะไรทาร่าอะไรอะไรครับเฮ้ยมันวับใส่หน้าเอกด้วยอะอย่า มาหลอดสวยเพื่อนต้องอย่างนี้ดิวะ นี่อะนะ900 800ใส่อย่างเดียวครับทุกคนนี้ อะไรอะนี่ไง นี่เอาดิเอาดิเพื่อน <laughs> มึงวับใส่กูเหรอมึงวับใส่กูเหรอมึงวับใส่กูเหรอฮะฮะวับใส่เหรอนี่โดนวับคืนไปดิ มาแล้วนะโอ้ถ้าผมได้บาฟ้านะผมว่าแจ่มเลยขอบาฟ้าได้ปะให้แหละเพื่อนให้แหละ เพื่อนให้อยู่แล้ว เพื่อนบอกเพื่อนใจดี <laughs> ขอบคุณมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้ป่ะได้ป่ะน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 ่ะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ตายต้องตายตายโอ้คือแบบ เศร้าเลยทุกคนเจอแบบนี้ผมเศร้าเลย เศร้าจริงเศร้าจริงอันเนี้ย damage ยังเบาอุ้ยมันมาแล้วนะชิบหายแล้วอุ้ย โดนแข็งเพื่อนกูแข็งกูแข็งเพื่อน โอ้โหแล้วแข็งอย่างนานโอ้แล้วแข่งอย่างนานกิลเดอร์ไม่ได้โกงนะผมบอกให้นะคุณดูอยู่นะมันไม่ได้โกงเลยนะกิลเดอร์ผมบอกให้ ไอ้นี่โกงอยู่นะไอ้กิลเดอร์ไอ้กิลเดอร์ เรามาไม่ได้เป็นตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเพื่อนเอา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 เลยเดิน ulti แบบนี้ ต้องใส่แล้วปะ นี่ไงตายตายปะไม่ตายเฮ้ยไม่ตายได้ไงเออต้องตายดิเฮ้ยเต้อยู่บนเฮ้ย โอ้โห เอาแล้วเรียบร้อยโดนอันตีไปสลับเคียวสลับเคียว <laughs> ไม่แพ้ครับเราต้องไม่แพ้ทุกคน เลล่าว่าไงจ๊ะซานิสอยู่ปะเนี่ย ซานิสอยู่ไหนเนี่ย อุ้ย อุ้ย แตกดีกันนะแตกแน่นอนครับอันนี้มาแล้วว่ะออนไลน์ว่ะ เกมพลิกแล้วว่ะ มาเลยมา เกมมันพลิกแล้วเว้ยเรียบร้อยครับต้องได้แล้วแหละเราต้องได้ค่าแล้ว ต้องได้ค่าแล้วเกมมันพลิกแล้วเว้ย เกมมันพลิกแล้วเว้ย อุ้ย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  เกมมันพลิกแล้ว มาเลย นี่โคตรแรงโคตรแรงสวยผักนี่ชอบกินผักแข็งแรง 1,800 โดนไปก่อนเอางี้เอาป้อมนะงี้ตีป้อมดิงี้ตีป้อมดิ งี้ตีป้อมดิ skill 1 cooldown 4 วิครับ บาแหลกมันแตกไปแล้ว บาแหลกมันแตกไปแล้ว บึ๊บโอ้ยบอลกินกี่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 
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
อู้โคตรใหญ่ อู้หนีไม่ได้หรอยังไงก็โดนหรอ อู้ยังไงก็โดนครับหนีไม่ได้ อะไรอะไรอะไรครับจะไล่ผมหมออะไรอะไรอะไรครับโอ้มาติแล้วว่ะดูมาติอุ้ย เชี่ยไฮเตะแม่งโหดจัด skill แม่งเดือดจัด นี่ไงโคตรแรงบอกเลยมาดิมาดิ นี่ไงอย่างแรงมาดิมาดิ <laughs> เฮ้ยดึงไปทำไมอะ เออตายอยู่ตายอยู่ตายอยู่ตกใจแล้วว่าดึงไปทำไม โอ้โหต้องดันกลางว่ะ กลางมันดันสูงมากครับทุกคนตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว ฮิวอุ้ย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  เฮ้ยมันโยนเกมปะเนี่ยโยนเกมโยนเกมหมอโยนเกมหมอมาดิพลังขึ้นเต่าพลังขึ้นเต่า พลังขึ้นเต่านะ โยนเกมหมอผลักนะผมผลักนะ ผมใส่นะอุ้ยแข็ง โอ้ดาวจันทร์มันเอาจังอะ อู้แก๊กดูสวยอยู่โดสวยหูทานที่ดูดเลือดเดี๋ยวไอ้ซันนี่มันดูดเลือดข้างอะไรขนาดนั้นวะน่ะปาดมันเพื่อนโอ้โหมันข้างอะไรขนาดนั้นวะน่ะ ผมว่าเอกอาจจะต้องขายรองเท้าทิ้งแล้วแบบเอกอาจจะต้องออกอย่างอื่นแล้วว่ะ มันต้องแรงมากกว่านี้ว่ะทุกคน ที่มาแล้วคีบเข้า2เลนเลยแวนเดี๋ยวพึ่งเพื่อนตายนะเว้ยแวนตายนะเว้ยแวนไหนนะเว้ย นี่นี่นี่ นี่ เฮ้ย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 เดี๋ยว3ทางยา โอ้โห3ทางแน่นอนว่ะไม่ต้องห่วงว่ะ แม่งเอ้ย3ทางแน่นอนว่ะไม่ต้องห่วงว่ะอันนี้ โอ้โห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 เดือดจัดเดือดจัดเดือดจัดยังไงอันตี4เลยปะล่ะอันตี4เลยปะ สวย ดันมันเข้าป้อมไป นี่ไง นี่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  นี่ไงตายไป นี่ นี่ไงอบูคิงอบูคิง เอออ้าวจบจบพลิกอย่างนี้ต้องพลิกจบจบ จบ รออะไรกันอยู่รออะไรกันอยู่เร็วเร็ว อะไรอะไรขำแห้งอะไรขำแห้งอะไรครับจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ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 ร้องไห้ร้องไห้ไปดิร้องไห้ไปดิ ร้องไห้ไปดิ โอ้ เอาอ่ะหรือว่าเราแพ้ซะแล้วดีนะว่าแก๊กดึงเข้าป้อมได้ตัวหนึ่งนะครับไอ้ทาร่านี่อึดมากเลยนะเวลาอติทีที่แบบมันมีเกาะเด้งด้วยอ่ะโคตรเดือดอ่ะ ก็เป็นไงบ้างครับกับโหมด Crazy Skill นะก็เป็นโหมดที่เล่นคลายเครียดดีหรือว่ามันจะเครียดก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงนะครับทุกคนในวันนี้ผมก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกันขอบคุณทุกคนมากนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นซีรีส์แล้วกันนะทุกคนไอ้โหมด Crazy Skill อ่ะผมชอบดีนะสนุกดีนะครับผมก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะขอบคุณทุกคนมากนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะขอบคุณครับไว้เจอกันบ๊ายบายครับ